สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูพระชัยหลวงพ่อเปลี่ยนพิจารณาเก๊แท้ยังไง อันดับแรกนะครับ เป็นหลักมาตรฐานทั่วไปเลย การจะเล่นพระเนี่ยต้องมีความแม่นพิมพ์นะครับจำลักษณะพิมพ์พระให้แม่น แนะนำให้พยายามไปโหลดรูปพระแท้บ่อยๆ เยอะๆ แล้วเอามาเทียบนะครับ ว่าพิมพ์พระแท้หน้าตาเป็นแบบไหน พอจำพิมพ์ได้แล้วทีนี้อันดับ2ก็มาจำผิวพรรณนะครับ กระแสของหลวงปู่ ว่ากระแสพระชัยหลวงพ่อเปลี่ยนวัดบึงนั้นเป็นลักษณะแบบไหน อันนี้เป็นพระชัยพิมพ์ใหญ่นะครับ หน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นพระชัยพิมพ์เล็กหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นพระชัยพิมพ์เล็กฐานสูงหน้าตาแบบนี้นะครับ จะมีหล่อเลอะบ้าง หล่อชัดบ้าง หล่อตื้นบ้าง ขึ้นอยู่กับสภาพพระนะครับ เป็นพิมพ์พระชัยพิมพ์เล็กฐานบัวต่ำนะครับ เมื่อเราจำพิมพ์พระได้แล้วว่าเป็นพิมพ์อะไร ทีนี้มาดูกระแสวรรณะนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าพระชัยวัดหลวงพ่อเปลี่ยนวัดบึงนั้นมีหลายกระแสนะครับ กระแสออกวรรณะเหลืองอมเขียว เหลืองออกทองนะครับ ผิว เหลืองมีพายเงินคุมนะครับ หรือว่าออกขาวทั้งองค์เป็นสำริดเงินก็มีนะครับ หรือผิวกับแดงก็มีครับ เพราะงั้นวรรณะเป็นไปได้หมด แต่เราต้องจำธรรมชาติของพระให้แม่นๆนะครับ ธรรมชาติของผิวพระลักษณะพระชัยพ่อเปลี่ยนนั้นจะเป็นพระหล่อโบราณนะครับ จะมีผิวพุนเป็นรูเข็มๆนะครับ ตามซอกในเนื้อพระเป็นรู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 แล้วจะมีเม็ดดำๆนะฮะ เม็ดดำๆ เม็ดขี้เบ้าอะ แทรกอยู่ในรู มีมากมีน้อยต้องมีหมดนะครับ ทุกพิมพ์นะครับ อย่างองค์เนี้ยเป็นประหลอดคุมครับ พายเงินคุมทั้งองค์ แสงไม่ดีครับ จะเห็นว่าพระมันจะเป็นรูพุนเล็กๆๆๆคล้ายๆรูเข็มนะฮะ เต็มไปหมดเลย ลักษณะจะเป็นรูเข็มแล้วก็ จะมีเม็ดดินเบ้าฮะ หรือว่าเม็ดทรายเนี่ยจมอยู่ในเนื้อพระเป็นจ้ำๆจ้ำๆจ้ำๆหมดเลย เราจำผิวพระได้แล้ว ทีนี้ก็มาดูขบวนการแต่ง พระชัยหลวงพ่อเปลี่ยนนั้นพิจารณาจะมีการแต่งข้างนะครับ แต่งข้างตะไบ ลบ เข้าซอกคอ เข้าซอกหูนะครับ เข้าเศียรพระแต่งรอบนะครับ จะมีการแต่งอยู่ประมาณเท่า 60% ของพระหล่อนะฮะ ถ้ามีก็จะพิจารณาง่ายหน่อยนะครับ เราจำลักษณะรอย ตะไบนะฮะ ที่แต่งเป็นลักษณะเบอร์อะไรนะครับ ความละเอียดของเบอร์ตะไบนะฮะ พิจารณาก้นนะครับ ก้นก็จะมีการแทงตะไบ แนวขวาง การแทงตะไบแนวขวางเนี่ยจะเป็นการแทงตะไบ เปอร์เซ็นต์มาก ส่วนมากจะแทงตะไบขวาง มีแทงตะไบ แนวตั้งไหมนะครับมีครับแต่น้อย นั้นพระชัยพ่อเปลี่ยนนั้นวัดพินาก้นเนี่ยจะเป็นจุดจ่ายตังค์นะครับอันนี้พิมพ์เล็กก็มีตามแต่งนะฮะแต่งตามเข้าซอกตามคอตะไบเป็นเบอร์เดียวกันหมดตันเลยทั้งชุดนะครับลักษณะห่วงก็จะเป็นลักษณะห่วงลวงห่วงหล่อแบบไม่ค่อยเต็มนะฮะหล่อแบบไม่ค่อยอ้วนไม่ล่ำนะครับ ถ้าห่วงที่แบบกลมบล็อกแล้วอ้วนล่ำเลยเนี่ยพิจารณาเลยว่ามีโอกาสเก๊นะครับเห็นไหมฮะแทงตะไบขวางพระจะมีเบ้าประกบ หน้า เบ้าประกบหลังนะครับ เพราะฉะนั้น อีกลักษณะหนึ่งคือเบ้าประกบหน้ากับประกบหลังส่วนมากพระจะไม่เท่ากัน จะมีด้านใดด้านหนึ่งสูงด้านหนึ่งต่ำ ตัวองค์อื่นอีกนะฮะ มีการแต่งฮะที่หูก้น ฮะมีตะไบแทงขวาง จำเบอร์ตะไบให้แม่นนะฮะนี่คือจุดจ่ายตังค์นะฮะถ้ายังจำพระพักจำหน้าจำผิวพรรณไม่แม่นให้จำการแต่งให้แม่นนะครับการแต่งช่วยพิจารณาเก๊แท้ได้สูงมากเลย สำหรับพระชัยหลวงพ่อเปลี่ยนนะครับเบ้าประกบหน้าหลัง อันนี้อาจจะใกล้เคียงกัน อันนี้ไม่มีแต่งข้างนะครับรอยใบนะฮะรอยแต่งขวางอีกจุดหนึ่งในการพิจารณา วิธีดูพระการแต่งหรือว่าการทำพระของหลวงปู่เนี่ย พระหลวงปู่จะหล่อเป็นช่อนะครับหล่อเป็นช่อแล้วก็มาเลื่อยตัดช่อองค์นี้จะเห็นรอยเลื่อยนะฮะเอียงๆแต่รอยเลื่อยมันลึกตะไบลบรอยเลื่อยไม่หมดก็จะเห็นรอยเลื่อย มีอยู่ประมาณสัก 70% ของพระจะมีรอยเลื่อยตัดช่ออย่างนี้ทุกองค์เลยอันนี้คือเป็นจุดจ่ายตังค์อีกจุดหนึ่งที่พระเก๊ไม่มี นะอย่างเงี้ยตะไบอันนี้คือรอยเลื่อยรอยเลื่อยตัดช่อที่มันลึกตะไบยังไม่ลบอันนี้เป็นตะไบตั้งนะตะไบตั้งนะครับแต่อันนี้มันมีรอยเลื่อยอันนี้เป็นผิวมะละรูพุนพินาง่ายอยู่แล้วนะอันนี้ไม่ได้แต่งข้างนี่ไม่แต่งข้าง อันนี้ตะไบเฉียง อันนี้ไม่เห็นรอยเลื่อยนะฮะ นี่มีแต่งข้าง มีแต่งข้างมีแต่งหู อันนี้ตะไบขวางอันนี้ก็มีรอยเลื่อยเห็นไหมรอยเลื่อยรอยเลื่อยตัดช่อ เอาละครับอันนี้ก็เป็นหลักการพิจารณาพระของหลวงพ่อเปลี่ยนวัดบึงนะครับถ้ามีหลักการพวกนี้เป็นหลักการเบื้องต้น ในการพิจารณาพระหลวงพ่อเปลี่ยนยังไงก็อยากจะให้เพื่อนสมาชิกไปฝึกฝนนะครับพิจารณาได้ซื้อพระแท้นักเล่นที่เป็นมาตรฐานแล้วเอามาดูมาศึกษาลองพิจารณาตามหลักการของผมดูว่าถูกต้องไหมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมต่อไปครับ ยังไงก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ แอดมิน ที่ทำคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ